สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ช่วงสัมภาษณ์ในงานบวงสรวงซีรี่ย์เพียงเธอ พี่ๆนักข่าวถามพี่หลิงน้องออมว่าเลิฟซีนของสไตล์ของบอดี้การ์ดมันจะดุดันหรือมันจะอ่อนโยนหรือมันจะยังไง น้องออมพูดว่าดุดันไหม แล้วออกอาการตลกกลบเกลื่อนอาการเขิน พี่หลิงยิ้มยิ้มแล้วตอบว่าไม่รู้เจ้าตัวไม่รู้ว่าดุดันไหมแต่ว่าน้องออมเขินนะอยู่ดีๆก็เขินแต่เจ้าตัวคือพี่หลิงไม่รู้ตัวแต่น้องออมบอกว่าหลิงอะแบบรุกมากกว่าเรื่องที่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
เออ
ดุดันไหม
ไม่ได้กดดันพี่แค่ถามหลิง มันยังไงสำหรับเราพอเราดูมวลรวมแล้วมัน
ไม
ไม่รู้คือเจ้าตัวไม่รู้ว่าดุดันไหมแต่ว่าน้องออมเขินนะ
่
น้องออมเขินนะ
ที่เอาทำอย่างเงี้ย
เออเขินอยู่ดีๆก็เขินแต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเขาคือน้องออมบอกว่าเหมือนหลิงอะแบบ
อยู่ดีๆก็
ลุกมากกว่าเรื่องที่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
เข้าหามากกว่านี้
อ้อไว้อะไรยังไงรุกหนักแต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวคือมันเป็นยังไงมันแบบอารมณ์พาไปหรือคะพี่หลิง
นะ
อ้อคุณพี่คุณนะคุณป้าคุณแม่พี่หลิงรุกแรงกว่าเรื่องใจซ่อนรักอีกเหรอบ้าจริงได้ยินแบบนี้อยากดูแล้วสิข้ามไปวันที่18เลยได้ไหมอ่ะ แล้วน้องออมนี่ออกอาการตลกกลบเกลื่อนอาการเขินแบบสุดๆเขินจนตัวเปลี่ยนสีแล้วค่ะคือแค่สัมภาษณ์เฉยๆชีน้องออมก็กัดเล็บจะฉีกและเขินจริงแหละ5555สัมภาษณ์ยังเขินขนาดนี้ตอนฉากเลิฟซีนจะขนาดไหนอุ๊ยไม่อยากคิดแต่อยากดูแล้วสิ เดี๋ยวนี้พี่หลิงนี่ชีฉีดไม่เข้าเส้นแล้วรอบนี้ไม่ต้องโทรหาป๊าป๊าและสงสัยทำบ่อยจนชำนาญละ555แต่ใดๆคือน้องออมเขินจริงเขินจังมาก เขาว่าช่อง3ชอบตกหลุมรักเรื่อง2จริงปะแต่อาการแบบนี้ไม่น่าคบกันเรื่อง2หรอก พวกชีปิ๊งกันตั้งแต่เรื่องแรกนู้นแล้วคือช่วงนี้มวลความรักมันฟุ้งขนาดนี้อะเก็บไม่ไหวก็กระซิบบอกแม่แม่ได้นะคะแม่แม่จะเก็บให้มิดเอง555แต่ใดๆคือมันน่ารักมากกับความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาค่ะ ไม่ต้องรีบและไม่ใช่พี่น้องแบบก่อนแต่คือคนพิเศษสำหรับกันและกันแล้วในตอนนี้สาววาย confirm